สวัสดีค่ะพบกับช่องเกษตรคู่ครัวนะคะ วันนี้จะพามาแนะนำวิธีการตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะคะทุเรียนในสวนเนี่ยมันจะมีหลายขนาดมากนะคะอันนี้เป็นต้นหนุ่มนะคะที่ยังไม่ออกดอก ต้นทุเรียนที่สวนเนี่ยมันจะมีหลายขนาดมากนะคะก็คือว่าต้นที่ปลูกตั้งแต่ดั้งเดิมก็จะมีอีกนะคะยังไม่ตายแล้วก็ส่วนต้นหนุ่มๆที่ปลูกใหม่ก็หลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ปลูก ลองกองกับทุเรียนสลับกันทีนี้บนเนินดินเนี่ยต้องการจะเอาไว้เฉพาะทุเรียนอย่างเดียวนะคะก็เลยโค่นลองกองออกนะคะเนื่องจากลองกองก็ราคาค่อนข้างตกต่ำนะคะเขาฮิตทุเรียนกัน นะคะวันนี้จะมาแนะนำสักนิดนึงนะคะวิธีการดูแลตัดแต่งกิ่งนะคะว่าตัดแต่งแบบไหนอย่างไร มาดูกันค่ะว่าต้นทุเรียนถ้าเราปลูกแล้วเนี่ย ทำไมเราต้องตัดแต่งกิ่งนะคะและเราจะตัดแต่งกิ่งในช่วงไหนถึงจะเหมาะนะคะตามมาดูกันเลยค่ะ เราให้ปุ๋ยเนี่ย กิ่งแขนงมันก็มักจะแตกขึ้นมาเยอะแยะเลยแตกมาจากลำต้นบ้างนะคะฉะนั้นต้อง ตัดแต่งนะคะให้กิ่งมันดูโปร่งนะคะ อันนี้ พ่อบ้าน ข้าราชการบำนาญชาวเกษตรเต็มตัวแล้วตอนนี้ สังเกตวิธีตัดแต่งนะคะตัดให้กิ่งมันโล่งแบบนี้ นะคะ เพื่อปีถัดไปมันจะมีดอก นะคะเพราะว่าต้นนี้ก็อายุน่าจะพอได้แล้ว จะได้มีดอก ได้สวยนะคะ อันนี้กิ่งทุเรียนที่เราจะต้องตัดแต่งเนี่ย มันเป็นกิ่งแขนงเล็กๆที่แตกออกมาจากกิ่งใหญ่นะคะ กิ่งที่สูงเราก็ จำเป็นจะต้องใช้บันไดนะคะ
นี่เอาไปว่าจริง มันยังหลำไม่จริง
ขึ้นกันหน่อยแล้ว ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปค่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเนียนๆอยู่นะเอาเนี่ยเอาจริงว่า
เอาออกได้ค่ะ
มันได้ปุกๆอยู่
ก็แต่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ เลือกเอาไว้ที่เป็นกิ่งเขาเรียกกิ่งอะไรอะบาง
กิ่งหลักกิ่งแขนงอ่ะเอากิ่งหลัก
กิ่งหลักเอาเฉพาะกิ่งหลักไว้เพราะว่าพอกิ่งหลักมันใหญ่ขึ้นเนี่ย มันจะได้ ออกช่อดอกนะคะที่ไม่ชนกัน นะคะ มันจะมีมดแดงมาอยู่ด้วยนะคะ เราต้องมีวิธีจัดการแล้ว นะคะ ไม่งั้นพอมันทำรังเยอะขึ้น ที่สวนนี่มีทั้งมดแดงแล้วก็มดตะนอยเยอะแยะเลยค่ะ กิ่งไหนที่เราตัดแต่งแล้วมันก็ จะสวยนะคะ มันจะมีกิ่ง หลักที่ แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปทำให้ต้นทุเรียนดูโปร่งแล้วก็สวยงามนะคะ เมื่อเรา ตัดแต่งเสร็จนะคะ กิ่งที่ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วมันก็จะโล่งนะคะ มันก็จะสวยแบบนี้นะคะ สูงเลยต้นนี้ยังไม่ตัด เขาเรียกกิ่งที่เป็นกระโดงนะคะ อันนี้ลงมาตัดแต่งด้านล่างต่อค่ะ กิ่งที่เราตัดเนี่ยใบมันที่เราตัดทิ้งเนี่ยเราต้องเก็บนะคะ เก็บออกจากใต้โคนนะคะ ลงมาเก็บที่ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ